เฮ้ยมันตามมาแล้วรถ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 ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Out of There ก็เป็นเกม Indie Horror ที่ตัวเกมเล่าถึงตัวเราที่อยู่ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง และรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ปกติในงานปาร์ตี้แห่งนี้ แล้วเราก็ต้องหาทางออกไปให้ได้ แค่นั้นแหละครับคำอธิบายของเกม ผมก็งงๆเหมือนกันป่ะงั้นก็ไม่รอช้า เข้าไปดูในเกมกันเลย โอ้โห เปิดงา มันเลยเว้ย โอ้โห โอ้ โอ้พี่มันเลยอะ โอ้เพลงดังมากเลยอะทุกคน อุ๊ยเปิดประตูไงเนี่ย กด E เหรอ เฮ้ย เปิดประตูไงวะเนี่ย เฮ้ย กดอะไรเนี่ย ฟรีเอาอ๋อเอามาอุดหู เอาอุดหูยังไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหมันเกิน ที่นี่มันค่อนข้างเสียงดังเลยนะเนี่ย นายช่วยฉันหาหูฟังหน่อยได้ไหม โอเค อันเนี้ยขอบคุณมากเลยเพื่อน รู้สึกดีมากเลย แล้วเขาจะให้อะไรเราอ่ะ ผมให้หูฟังพี่เขาไปละ เฮ้ย นายไปเอาแจ็คเก็ตที่รถของนายให้หน่อยสิ ได้เลยเพื่อน ไม่ต้องพูดซ้ำหรอก แต่เขาไม่ให้ผมไปอ่ะทุกคน แจ็คเก็ตที่รถเหรอ ตรงไหนวะ เอาเครื่องดื่มให้ฉันหน่อยได้ไหม
Drink?
ได้ครับ
Mind getting me a drink?
เครื่องดื่มเหรอ เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม ประตูตรงนี้ผมเปิดไม่ได้วะทุกคน เกมมันบั๊กไงวะเนี่ย
Favorites. Yeah.
เครื่องดื่มต้องหยิบตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไงได้เครื่องดื่มมาละ อ่ะ เอาไปเพื่อน
Thanks, man. Cheers.
โอเคเขาให้เราผ่านมาละ ต่อไปไปเอาแจ็คเก็ตครับ เฮ้ย แผ่นซีดีที่นายสัญญาไว้เอาอยู่ไหน
That CD you
ต้องเอาแผ่นซีดีให้เขาครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเสื้อแจ็คเก็ตนี้ไปส่งให้พี่คนนั้นก่อน นี่ครับพี่ เสื้อแจ็คเก็ตครับ
Thanks for the jacket, man.
โอ้ ขอบใจสำหรับแจ็คเก็ตนะเพื่อน ต่อไปแผ่นซีดี
Don't want this to
แผ่นซีดี
that CD you promised.
อยู่ไหนวะแผ่นซีดี อุ้ย ตรงนี้ไปได้แล้ว เสียงแม่งเบาลงเยอะเลย
He's gonna need
เขาอยากได้น้ำแข็ง น้ำแข็งกับเพื่อน เขาเป็นไรอ่ะ
some ice.
ถามเล่าเหรอ วิได้ซีดีแล้วครับทุกคน อยู่ตรงนี้นี่เอง เราแผ่นซีดีไปให้พี่ข้างล่างดีกว่า โอ้โห เพลงก็มันจัดเลยเด้อ โอ้ โอ้ เอ้ย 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 แต่ตัวเรารู้สึกว่ารู้สึกถึงสิ่งแปลกๆ
Love it.
เรายังไม่เจอสิ่งแปลกๆเลยอะทุกคน มีเครื่องซักผ้า เนี่ยน้ำแข็ง อุ๊ย ตรงนี้เปิดได้ เรายังกดปิดอะไรได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ยังทำอะไรไม่ได้ นี่ครับพี่ น้ำแข็ง
Yeah, that should work.
โอเค น่าจะได้ผลนะ
Hey man, believe me, this is not the place where you want to be.
อ่าฮะให้เรา ไป ปิดตัว power เหรอ
Hey man, you gotta get out of this place. Hey man, <clears throat> hey man, you gotta shut the party down now. Hey man, turn off the power. Hey man, turn off the power. The party down. This is not where you want to be. Hey man, you don't want to be here. Hey man, this is not real. Hey man, and get out of this place. Hey man, you
พี่ เขา hey man hey man ทุกครั้งเลยว่ะ
get out. Really,
แต่เขาพยายามบอกว่าให้เราแบบออกไปจากที่นี่ครับเขาบอกว่าที่นี่มันไม่จริง ไม่เข้าใจเหมือนกันแฮะ แต่เขา hey man <laughs> สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ เราต้องไปตัดตัวคัทเอาท์นี่ปึ๊บหน้าจอมืดหมดเลยอ่ะ เปิดไฟฮัลโหลหายไปไหนกันหมดเนี่ยนี่มันค่อนข้างน่ากลัวแล้วนะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ หรือต้องขึ้นไปข้างบน เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ตู้นี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ต้องหากุญแจไปเปิดประตู นี่อาจจะเป็นคำใบ้ก็ได้นะ แต่ว่ากุญแจอยู่ไหนอะบนเตียงเหรอ หรือตรงนี้ ประตูฝั่งนั้นเปิดได้ยัง เปิดไม่ได้ครับ อะไรวะ ปิดไฟฉาย ถ้ามีไฟ เหมือนจะเป็นหน้าอะไรสักอย่างเลยนะคุณ แต่ตรงนี้เขาบอกว่านายไม่สามารถหลบหนีออกจากที่นี่ได้คือเมื่อกี้ผมทำอะไรพลาดไปเขาเด้งผมออกมาหน้าเข้าเกมเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟอีกรอบนะ หรือผมส่องไฟไปที่ตรงนั้นเหรอ หน้าต่างนั่นนะเขาบอกว่าห้ามส่องไฟ อ่ะผมปิดไฟแล้วนะ คืออะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่นะอ่ะ ไม่ส่องไฟละ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่าโอ้เอ๊ะโอ้ใครวะเนี่ยแกเป็นใครอ่ะ หายไปยัง ยัง อย่าบอกนะว่าเราต้องตามหา ไอ้รูปที่หน้าต่างแบบนี้ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ได้แล้วว่ะ อุ้ย รูปอันนี้ด้วยแน่นอน อ่ะ ได้แล้วเว้ย โอ้โห กว่าจะขึ้นมา ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย มีข้างล่างอีกไหม อุ๊ยตรงนี้ คือยังไงเหรอเราต้องจ้องมันหรือยังไง จากที่ผมดูคำใบ้ก็คือห้ามใช้ไฟส่องมันครับ แต่ผมจ้องมาแบบเนี้ยบางครั้งมันก็แบบขึ้นมาไม่ขึ้นมานะผมต้องจ้องมันนานๆยังไงหรือยังไงผมก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะได้แล้วเว้ย กว่าจะได้แต่ละอย่าง แล้วไงต่อ ประตูนั้นเปิดแล้วเหรอหรือยังไง คัดเอาตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ประตูตรงนั้นเปิดแล้วจริงด้วย รู้สึกเกมมันแห้งๆไงก็ไม่รู้แฮะ มีอะไรไม่เอ่ย ที่ไหนวะเนี่ย ที่มันเหมือนกับเครื่องแบบสะกดจิตอะไรสักอย่างเลยเนี่ย รูปหุ่นรูปกระดาษนี่มันแบบหมายถึงอะไร ดูเหมือนจะมีคนโดนแบบเราอีกเยอะเลยครับ ที่ไหนวะ เปิดประตูอะไรมาแบบนี้ นี่เปิดได้ไหมไม่ได้ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เราแบบถูกจับมาทดลองเหรอ แล้ว สวัสดีครับพี่ อุ้ย เรียกก็มาเลยว่ะ เมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ ดูไม่เหมือนคนเลย อะไรวะเนี่ย จอเหมือนตรงนี้จะเป็นแบบห้องสังเกตการณ์ โอ้ ผมกดอันนี้ปุ่มนี้ไป มันเรียกอะไรมา เอ๊ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยทางออกเหรอ โอ้โห โถงทางเดินแบบนี้ ผมว่าต้องโดนแล้วล่ะขนาดเนี้ย ต้องโดนอะไรสักอย่างแล้วล่ะ โถงทางเดินยาวแบบนี้ ไม่มีใครตามมาใช่ไหม ทางออกอ้าว อะไรเนี่ยเราโดนตีหัวเหรอ
You shouldn't be here.
นายไม่ควรอยู่ที่นี่ไรอัน
Told you to stay in.
ฉันบอกให้นายอยู่ในนั้น
It's cozy.
มันอบอุ่นสบาย นะ
Just how you wanted it to be.
ตามที่คุณต้องการอยากให้มันเป็น ผู้หลบหนีพ้นแล้วผู้หลบหนีแล้วแต่ว่าคุณหลบหนีจริงๆเหรอ เอ๊ะ อะไร อะไรยังไง นี่มันภาพหลอนเหรอ ไม่ใช่สิ นี่คือทางออกของคุณ นี่คือข้างนอกครับ ไม่สามารถอดกลั้นได้ What?
และนั่นจะหมายความว่า ผมเดินไม่ได้ครับทุกคน ทางออกของผม คือนี่คือโลกข้างนอกใช่ไหมเนี่ย ไม่สามารถทนได้หรอก เฮล ลืมฉัน เหรอผมเริ่มไม่เข้าใจแล้วล่ะเริ่มงงละ คงจะ เกิดอะไรขึ้น ลืมฉันไปแล้วลืมเกี่ยวกับฉัน อย่าไป อยู่ด้วยกันเถอะ ว้าว ฮะนั่นใครอ่ะ What คือ เพื่อแม่ ออกไปจากที่นั่น What I don't understand จะบอกว่าตอนสุดท้ายเราถูกคุณแม่จับมาขังที่นี่เหรอเพื่อแบบให้แม่ได้ดูแลเราได้อยู่กับเราตลอดไปไม่เข้าใจครับ เกมที่ผมไม่เข้าใจเลยว่ะไม่เข้าใจว่าจะสื่ออะไรแต่ที่แน่เราถูกจับขังไว้ในโลกเสมือนจริงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนสุดท้ายอ่ะเราออกไปได้ไหมเพราะแบบตอนออกไปข้างนอกมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะแต่ผมคิดว่าเราน่าจะออกไม่ได้นะอันนั้นน่าจะเป็นภาพหลอนที่แบบเราถูกตีหัวแล้วก็แบบถูกจับมาใส่เครื่อง VR อีกรอบอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า อ่ะก็มาต่อกับเกมที่2นะกับ Late Laundry ก็เกมแรกมันแห้งๆยังไงไม่รู้อ่ะผมก็เลยหวังว่าเกมนี้ช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของคลิปนี้ไว้อ่ะนะตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่จะซักผ้าแต่ท่อดันแตกก็เลยต้องออกมาซักที่ร้านข้างนอกซึ่งผมดูแล้วมันก็น่าจะเจอกับอะไรบางอย่างแน่นอนเลยป่ะเข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่า พวกเรามาถึงกันแล้วนี่เป็นร้านซักผ้าสินะเนี่ย โอ้ เกมดูดีเลยว่ะทุกคน อ่ะซักเลย ถึงเวลาซักผ้า ใส่ไปสิพี่ อันนี้มันเครื่องอบแห้งไม่ใช่เหรอเนี่ย เนี่ยเหรอ ปิดไป ฉันลืมน้ำยาซักผ้า บางทีฉันอาจจะหามันได้จากที่นี่นะ โอ้โหมาซักผ้าก็ไม่เอามา ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เหรอ อู้ โอ้ฉันกลายเป็นพนักงานแล้วตอนนี้ อุ้ย ประตูนี่เนาะที่เราเข้ามาเองเลยเนี่ย นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ โอ้เรื่องมากจังเลยเพื่อนแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อันนี้แน่เลย โอ้ มีเสียงมาจากทางซ้ายครับ สวัสดี มีใครอยู่ที่นี่อ่ะ ถึงเวลาซักผ้าแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ผมมั่นใจเลยนะว่าผมได้ยินเสียงแปลกๆที่นี่ เดี๋ยวนี้มันหล่นว่ะ โอ้ย สะดุ้งประตูไอ้บ้าเอ้ย แล้วไงต่อ อ๋อลืมกดให้ตายเถอะ เฮ้ยมันซักทั้งตะกร้าเลยเนี่ย เฮ้ย มันซักทั้งตะกร้าเลยว่ะทุกคน <laughs> โอ้ย อ้าว ได้รำคาญชะมัดเลยอ่ะอ๋อไฟดับเหรอ ออกไปก็ไม่ได้ สุดยอดเลย เครื่องซักผ้าหลอนๆตอนกลางคืน อย่าบอกนะว่าประตูนี้เปิดได้ละ เปิดไม่ได้ครับ ตัวสวิตช์ไฟนี่เปล่าเนี่ย เยี่ยม เราต้องมาหาฟิวส์มาใส่เหรอ อ๋อมีคนมากดกระดิ่ง เฮ้ย เอา อ๋อนี่ฟิวส์ ขอบคุณไอสิ่งมีชีวิตปริศนานะเพื่อน โอ้โห <laughs> ตัวเราดูเหมือนไม่กลัวเลยครับทุกคน เอาละตอนนี้ก็กดสวิตช์ อ๋อได้ละ เยี่ยมเลย แล้วตอนนี้เราไป ดูที่เครื่อง machine อีกรอบกันดีกว่า ไปทำงานไป โอ้ยอะไร จีสัสนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ เนี่ย โอ้ ฉันวางของล้มเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไปไม่ได้ด้วยอ่ะ คือให้เราคานไปที่ shelter เนี่ยแล้วก็ไปเอาอะไรวะ crowbar เหรอ แล้วเรามาทำอะไรวะ What เราหยิบขึ้นมาก็ไม่ได้ครับทุกคนเอาติดเฮ้ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเครื่องซักผ้าเราก็หยุดแล้วด้วยอ่ะ อ้าว มีคนขโมยผ้าไป นี่มีคนมาขโมยผ้าอีกเหรอ เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ยตายเถอะนั่นมันไม่ใช่ผ้าฉันนี่ว่ะ นี่มันตัวอะไรอ่ะ เวนดิโก้ โอ้ให้ตายเถอะจะต้องรีบออกจากที่นี่ไปที่รถ ประตูมันล็อกเพื่อน ทางนี้ไปไม่ได้แฮะ น่าจะต้องทางนี้จะบอกว่าต้องไปหยิบ crowbar ตรงนั้นอ่ะ เอาคานแบล crowbar ไปตายเถอะมันคานเข้ามาแล้วเหรอ ต้องใช้สิ่งนี้ครับ อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่ง อย่านะปิดประตูได้ไหมเนี่ย ปิดประตูโอ้ยมันมาแล้ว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  เฮ้ยมันตามมาแล้วรถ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  โอ้รอดแล้วเว้ย ไม่ได้แดกหรอกเว้ยกูชนเลยทับด้วย โอ้โอเคมันใช้ได้อยู่นะทุกคนอย่างน้อยผมก็ขับรถทับไอ้กวางนั่นตาย อารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย เอาละงั้นก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันละถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะมีอะไรอยากบอกอยากคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า